เรื่องราวของการมองนโยบายการเงินนะคะในระยะถัดไปค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของ SCB FM นั้นประเมินว่ากนง.มีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยต่อได้ในช่วงที่เหลือของปีค่ะ คุณวชิรวัฒน์บานชื่นนักกลยุทธ์ตลาดเงินอาวุโสสายงานตลาดการเงินธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติเอกฉันท์ให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% มาอยู่ที่ 1.5% ตามที่ตลาดคาดซึ่งคณะกรรมการให้น้ำหนักเรื่องการลดภาระหนี้แก่ครัวเรือนและภาคธุรกิจมากกว่า รวมทั้งให้น้ำหนักเรื่องภาวะการเงินมากขึ้น และพบว่าสินเชื่อหดตัวตามความเสี่ยงด้านเครดิตที่สูงขึ้น โดยเฉพาะ SME และภาคครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำ ขณะที่การชำระหนี้ของธุรกิจขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น และความต้องการสินเชื่อของธุรกิจขนาดใหญ่ลดลงจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ คุณภาพสินเชื่อโดยรวมปรับลดลงค่ะการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้จึงช่วยสนับสนุนการปรับตัวและลดภาระของภาคธุรกิจและครัวเรือนได้ ในขณะที่ในมุมมองในระยะถัดไปนะคะ คุณวชิรวัฒน์ระบุบอกว่ากนง.นั้นมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย1ครั้งในปีนี้ และมีโอกาสที่จุดต่ำสุดของดอกเบี้ยอาจจะอยู่ที่ 1% โดยในระยะสั้นค่ะเงินบาทยังเผชิญแรงกดดันด้านการแข็งค่าในกรอบ 32 บาทถึง 32 บาท 50 สตางค์เนื่องจากตลาดได้คาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยของกนง.ไว้แล้วในขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยได้ต่อเนื่องมากกว่าธนาคารกลางอื่นๆ จึงอาจทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆนั้นแคบลง นอกจากนี้ค่ะเงินทุนเคลื่อนย้ายมีแนวโน้มไหลเข้าเอเชียต่อได้จากตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำและโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยในขณะที่สหรัฐมีแนวโน้มได้รับผลกระทบจากภาษีนำเข้ามากกว่าประเทศอื่นๆ เนื่องจากต้องจ่ายราคาสินค้านำเข้าที่สูงขึ้นกดดันดอลลาร์อ่อนค่าลงในขณะที่รายได้ของสหรัฐลดน้อยลงไปกดดันต่อดุลบัญชีเดินสะพัดในระยะสั้นให้ปรับตัวลดลงค่ะ
ปัจจัยเรื่องของดอกเบี้ยที่ลดลงเองก็ถือเป็นมุมมองเชิงบวกสำหรับตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ